สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our country home in the United States of America. วันนี้เราสองคนมีธุระจะต้องเดินทางไปยังเมืองหลวงกันค่ะ เมืองหลวงที่เราสองคนไม่อยากจะเดินทางไปเลย แต่ด้วยธุระจำเป็นของป้าอ้อย เราก็เลยต้องไป คุณลุงก็ไม่ชอบที่จะขับรถเข้าไปในเมืองหลวง ส่วนป้าอ้อยก็ไม่ชอบได้พบเจอสังคมที่วุ่นวาย บ้านเรือนมากมาย ถนนหนทางมีแต่รถ แต่เราก็ต้องไป จากการดูแผนที่เราเห็นว่าการเดินทางจากบ้านเราถึงปลายทางจะใช้เวลาประมาณเกือบหกชั่วโมง แต่เราก็รู้ว่าเราจะใช้เวลาบวกไปอีกสองชั่วโมง เพราะเราจะไม่ขับรถเร็ว และอากาศวันนี้ก็หนาวเย็นมาก อุณหภูมิติดลบประมาณ หกถึงเจ็ด องศา เพราะฉะนั้นเราจะต้องแต่งตัวให้รัดกุม แต่เมื่ออยู่ในรถมันก็อุ่นดีหรอก หากแวะที่ไหนแล้วเดินออกมาจากรถ โอ้โห บอกเลยมันหนาวจับใจ เพราะช่วงนี้เป็นฤดูหนาวค่ะ เราเดินทางกันวันที่ สิบสี่ เดือนมกราคม ฤดูหนาวของที่นี่เริ่มมาตั้งแต่เดือนธันวาแล้ว และในช่วงนี้ก็มีพายุหิมะเข้ามาเมื่อสองวันก่อน ทำให้สองข้างทางขาวโพลนเต็มไปด้วยหิมะ แต่ก็เป็นเส้นทางชนบทที่สวยงามมาก เราใช้เส้นทางถนนระหว่างเมือง ซึ่งเราจะต้องขับรถด้วยความเร็วที่กฎหมายกำหนด แต่เราก็จะแวะมากหน่อยเท่านั้นเอง ดูสิสองข้างทางเต็มไปด้วยหิมะขาว ด้วยระยะทางที่ค่อนข้างจะยาวไกล เพราะฉะนั้นบางช่วงหากเมื่อวันก่อนแดดส่องแสงมาโดนบริเวณ ผืนทุ่งในช่วงไหน ตรงช่วงนั้นก็จะมีหิมะน้อยลง ตอนนี้เป็นตอนเช้า แสงอาทิตย์ก็เพิ่งจะส่องแสงรำไรรำไรมาโน้นค่ะ ด้วยที่เส้นทางสองข้างทางแสนสวยถึงแม้จะหนาวมากมาย และเต็มไปด้วยหิมะ ป้าอ้อยก็เลยทำเส้นทางการเดินทางนี้ออกเป็นสองคลิป คลิปนี้ก็ประมาณครึ่งเส้นทางได้ไปประมาณสามชั่วโมง เราก็ขับรถของเรากันไปเรื่อยๆ พร้อมทั้งชมแสงอาทิตย์ การขับรถบนถนนหลวงหรือเส้นทางระหว่างรัฐก็ดีอย่างหนึ่งคือถนนไม่ได้มีรถมากมายเกินไปนัก การขับรถถึงแม้ว่าเราจะต้องขับรถให้เร็วตามกฎหมายกำหนด แต่ก็ไม่ได้เกิดอันตรายใดๆ และที่สำคัญ ถนนสำคัญสำคัญแบบนี้ทางการก็จะทำการจัดการกับหิมะที่ตกลงบนพื้นถนน ทำให้การขับรถของเราเกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ขณะที่ขับรถไปดูข้างทางก็นู่นค่ะ ฝูงวัว เส้นทางยาวๆในฟาร์มนั้นคือที่สำหรับวางหญ้าแห้งหรือวางฟางคะฟางหญ้าแห้งเพื่อให้วัวได้กิน ชาวฟาร์มจะตัดและตากเตรียมไว้ เรียกว่า hay bale เก็บไว้ในโรงนา เมื่อหิมะและฤดูหนาวมาแบบนี้ เขาก็จะเอาหญ้าแห้งมาเกลี่ยไว้เป็นทางยาว สัตว์ในฟาร์มซึ่งมีจำนวนไม่น้อยก็จะได้พากันมาและกินหญ้าแห้งที่วางไว้ การทำฟาร์มที่นี่ บรรดาวัวจะอาศัยอยู่ในฟาร์มโดยไม่มีบ้านให้อยู่ ไม่จะไม่จำเป็นจะต้องตอนเช้าพาออกไปหาหญ้ากิน ตอนเย็นพากลับบ้าน เพราะเจ้าของฟาร์มแต่ละที่จะต้องมีพื้นที่กว้างพอสมควร และจะถูกแบ่งออกเป็นแปลงๆ หากเขาเลี้ยงวัวเพื่อให้วัวกินหญ้าในแปลงนี้ อีกแปลงหนึ่งก็จะปิดเอาไว้ เพราะจะต้องเลี้ยงให้หญ้าโตขึ้น เมื่อหญ้าโตขึ้นก็จะได้ตัดหญ้าเอาไปทำ hay bale เพื่อเตรียมไว้สำหรับให้บรรดาสัตว์ในฟาร์มได้กินในฤดูหนาว การทำแบบนี้จะหมุนเวียนกันเปลี่ยนไปตามพื้นที่ของฟาร์ม และในหนึ่งปีจะทำได้ประมาณสามครั้ง และนั่นก็คืออาหารที่บรรดาสัตว์ในฟาร์มใช้กินในฤดูหนาว การใช้ชีวิตของเราสองคนในชนบทอเมริกาก็เป็นไปแบบเพียงพอและเรียบง่าย เราไม่ค่อยนิยมการใช้หรือการเดินทางเข้าไปในเมือง ไม่นิยมการเข้าไปเที่ยวในสถานที่ที่มีผู้คนมากมาย หรือไปเที่ยวตามห้างสรรพสินค้า เข้าไปเที่ยวอย่างสถานที่ที่จะต้องเสียค่าเข้าชม เราจะชอบอยู่กับธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการต้องเดินทางแบบนี้เพื่อเข้าเมืองครั้งหนึ่ง หรือไปยังเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยผู้คนและรถรา เราสองคนก็บอกเลยว่าออกจะหวั่นๆ ในช่วงแถวนี้มองเห็นทุ่งไม่ค่อยมีหิมะเท่าไหร่ เพราะว่าในช่วงแถวนี้เป็นช่วงที่ได้รับแดดอย่างเต็มๆ และคาดว่าเมื่อตอนที่หิมะตกนั้น ในช่วงบริเวณแถวเมืองเหล่านี้ก็อาจจะมีหิมะไม่มากนัก แต่พอเดินทางไปได้อีกสักครู่ เราก็เริ่มเจอหิมะหนาขึ้นหนาขึ้นอีกเช่นเคย นี่คือการเดินทางเพียงครึ่งทางของเราเท่านั้น และเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปว่าการเดินทางอีกครึ่งทางของเราจะไปถึงไหนอย่างไร แล้วก็มาชมเส้นทางที่สวยงามเต็มไปด้วยหิมะด้วยกัน สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ บ๊ายบายค่ะ